สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำชุดที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับกฎของลูกโซ่นะคะกฎลูกโซ่ของอนุพันธ์นะคะก่อนอื่นเลยเรามาดูที่โจทย์กันดีกว่าว่า โจทย์บอกอะไรบ้างนะคะ ก็คือ w นะคะเป็นฟังก์ชันของ x y z นะคะแล้วก็ตัวแปร x นะคะเป็นฟังก์ชันของ t ตัวแปร y เป็นฟังก์ชันของ t ตัวแปร z เป็นฟังก์ชันของ t ซึ่ง x y z นะคะมีตัวแปรเดียวกันก็คือ t เนาะก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องมาเขียนสมการของกฎลูกโซ่ก่อน แต่จากโจทย์แล้วนะคะ เรามาเขียนกิ่งไม้กันก่อนเลยค่ะ ก็คือ w นะคะเป็นฟังก์ชันของ x นะคะ แล้วก็ต่อมา แล้วก็เป็นฟังก์ชันของ y แล้วก็เป็นฟังก์ชันของ z ค่ะ ซึ่ง x y z นะคะมีตัวแปรเดียวกันก็คือ t แล้วก็ต่อมาเป็น t เลยเนี่ยค่ะ เราจะได้มาแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราจะมาเขียนสมการของกฎลูกโซ่กันนะคะ โดยการโจทย์บอกว่าจงหากฎลูกโซ่นะคะ dw by dt แล้วก็เขียนก่อนนะคะ dw by dt เท่ากับ โอเค มาดูกัน w เทียบ x นะคะ หรือ w เทียบ y แล้วก็ w เทียบ z นะ เราจะเขียนเป็น curl นะคะ ก็คือ curl w เทียบ curl x นะคะ ตรงนี้มาตรงนี้ ส่วนตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนเป็น curl w เทียบ curl y ส่วนตรงนี้มาตรงนี้ ก็จะเขียนเป็น curl w เทียบ curl z อย่างนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ x เทียบ t นะคะ จะเขียนเป็น diff นะคะ เพราะเป็นตัวแปรอิสระเดียวกันเนาะก็จะเขียนเป็น dx by dt w เอ้ย y มา t ก็จะเป็น dy by dt นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น dz by dt โอเค แล้วเราจะมาเขียนในสมการกฎลูกโซ่กันเลย เป็น คือ w เทียบคือ x โอเค คูณกับ dx by dt แบบนี้นะคะ แล้วก็บวก โอเค เดี๋ยวเราจะเขียนนะ พอเราได้สมการของกฎลูกโซ่แล้วนะคะ เราก็จะมาคิดกันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงคือ w เนี่ย มันก็คือตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาตรงที่สีเหลืองเนี่ยมาใส่ตรงคือ w ตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค dx นะคะ dx ก็คือ dx ตรงนี้นะคะ โอ้ ขอโทษนะคะ dx ตรงนี้ก็คือ x ไอตรงนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ dt นะคะ dy ตรงนี้นะคะ y ก็คือมันคือตัวนี้ค่ะ ตัว z ตัวนี้นะคะ dz ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ โอเค จากนั้นเรามาคิดคำนวณกันเลยค่ะ คือกันเลย ก็คือไอตรงนี้นะคะมันเป็นคือ w เทียบคือ x ใช่ไหมคะ ถ้าเราไปมองในรูปตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยจะเห็นไอตัวที่เราต้องคือ cos นะคะ แล้วก็คือตัวใน cos นะ แล้วก็เทียบ x เนี่ยเราก็จะมองดูแค่ตัว x เท่านั้นนะคะ คือ x โอเค ส่วนตัวอื่นนะคะ มองเป็นค่าคงที่นะคะ x กับ z ด้วยก็เอ้ย y กับ z ด้วยนะคะ ก็จะมองเป็นค่าคงที่ โอเค เราจะมา curl กันก่อนเลยค่ะ คือ cos นะคะ จะได้ลบ sin ลบค่าคงที่ก็มาเขียน sin แล้วคือ sin x y ก่อนนะคะ แล้วก็คือข้างในค่ะ ข้างในตัวนี้ก็จะเป็นคือ x y แล้วเราใช้เทียบ x ใช่ไหมคะ ดังนั้นคือ x จะเท่ากับ 1 แล้วก็จะเหลือตัว y ตัวเดียว ก็ลบ sin นะคะ คือเราจะได้ cos z แล้วมันเทียบด้วยคือ x ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะคิดแค่ข้างในก็คือ x z นะคะ x เนี่ยจะคือเราจะได้ 1 จะเหลือตัวหนึ่งก็คือ z ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลา diff นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันมาจากสูตรนะคะ เราอาจจะเขียนได้แบบนี้ ก็คือ d 1 ส่วน u กำลัง n เท่ากับ n ส่วนด้วย u กำลัง n บวก 1 อย่าลืมลบข้างหน้าด้วยนะคะ อันนี้มันมาจากสูตรค่ะ โอเค แต่ว่าเราจะมา diff กันนะคะ ก็จะเขียนเป็นอย่างนี้ 1 ส่วน u เนี่ย เอ้ย 1 ส่วน u เนี่ย มันก็คือ 1 ส่วน t แล้วกำลัง n เนี่ย ก็คือ t เนี่ยมันกำลัง 1 แต่เขาไม่นิยมเขียนกันนะคะทุกคน โอเค ดังนั้นเราจะเขียนได้ว่า ลบ 1 ส่วน t กำลัง 2 ทำไมเป็น t กำลัง 2 เพราะว่า n บวก 1 ค่ะ แล้วซึ่ง n ของตัว 1 ส่วน t เนี่ย มันก็คือ 1 บวกกับ 1 มันจะได้ 1 ส่วน t กำลัง 2 แล้วก็เป็นลบแบบนี้นะ บวกด้วย ต่อไปเราเป็น คือ w นะคะ เทียบคือ y เราจะมองแค่ตัว y นะคะทุกคน ชึบ แต่ตัวนี้นะมันไม่มี y มันเป็นค่าคงที่ดังนั้นเราตัดให้เป็น 0 เลย มันจะคิดได้ 0 คือ โอเค เราจะเขียนได้ว่า cos นะคะ คือเราได้ sin จะได้ 5 เรา cos คือเราจะได้ลบ sin นะคะ ขออภัยเมื่อกี้ ลบ sin โอเค x y และ x y นะคะ คือแล้ว y เนี่ยจะเท่ากับ 1 มันจะเหลือ x โอเค t นะคะ diff แล้วจะได้ 1 เราเขียนไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อบรรทัดต่อไปข้างล่างตรงนี้ โอเค ถัดมา ก็จะเป็น คือ w เทียบคือ z นะคะ เราจะมองแค่ตัว z นะ ชึบ ส่วนตัวนี้เป็นค่าคงที่ เราจะ คือแล้วมันจะได้ 0 โอเค มาเขียนกัน มันก็จะได้ลบนะคะ แล้วก็เป็น cos xz แต่ x นะคะ xz เนี่ย คือแล้วมันจะ z จะเหลือ 1 และจะเหลือ x ตัวเดียว โอเค และ diff ตรงนี้นะคะ มันจะได้เป็น 3t กำลัง 2 ต่อไปเราก็จะจัดรูปให้มันโอเคขึ้นนะคะ โดยเรานะคะจะเอาอันนี้กระจายเข้ามาในวงเล็บนี้เลยนะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นลบใช่ไหมคะ กระจายมาหาตัวพวกเครื่องหมายด้วยเนาะ จัดรูปให้มันดูโอเคขึ้น นี่ก็จะเป็นบวกเนาะ แต่ว่าไม่นิยมเขียนนะ จะเป็น 5 y sin x y บวกด้วย z cos x z โอเค ส่วนด้วย t กำลังสอง ต่อไปบวกด้วย จัดรูปไม่สวยนะคะ ก็จะเป็น เราบวกด้วย แต่ว่าเครื่องหมายตรงนี้มันเป็นลบนะคะ แล้วก็เขียนลบเลย อ่ะ ลบ 5 x sin x y โอเค ต่อไปมันบวกนะคะ แต่ว่าข้างหน้าตรงนี้เป็นลบเหมือนกัน แล้วก็เขียนเป็นลบเลยละกัน ลบ cos โอ้โอ้ขออภัยค่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาไว้ข้างหน้าเลยเป็นการจัดรูป ลบ 3t กำลังสอง cos ลบ 3t กำลังสอง x cos x z เป็นคำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ